งานนะคะจะมีเกมมาให้น้องๆเล่น จะเป็นเกมอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน
เกมตอบแบบไหนให้ตรงใจเธอกติกาการเล่นเกม
ทีมงานจะมีคำถามเตรียมไว้ให้ผู้เข้าแข่งขันคนละ5คำถาม
ครับ
โดยให้ทั้งสองคนทายใจฝ่ายตรงข้ามว่าจะตอบว่าอะไร
ครับ
แล้วให้พูดออกมาพร้อมกันใครตอบถูกเยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะไปส่วนผู้แพ้จะโดนบทลงโทษที่ทีมงานเตรียมไว้ให้
ว้าว
โอเคเด็กๆพร้อมไหมคะ
ครับผมพร้อมครับ
เที่ยวหรืออยู่บ้านหนึ่งสองสาม
เที่ยว
เที่ยว
เอ้ย คำถามที่สองนะคะ โทรหรือไลน์หนึ่งสองสาม
ละ อะไรครับตัวเนี้ย
โทรหรือไลน์
ไลน์
ผมว่าไม่จบหรอกวันนี้เกมเนี้ย
เอาเป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุก
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอาใหม่ค่ะ โทรหรือไลน์หนึ่งสองสาม
ไลน์
ต่อไปนะคะคำถามที่สามดุหรือโดนดุหนึ่งสองสาม
ดุ ครับ
ชอบแกล้งหรือถูกแกล้งหนึ่งสองสาม
ชอบแกล้ง
ชอบแกล้ง
ชอบง้อหรือชอบงอนหนึ่งสองสาม
ชอบง้อ
เอ๊ะ
ต่อไปเป็นคำถามของน้องมิกชอบกินหรือชอบนอนหนึ่งสองสาม
ชอบ ชอบกิน
ข้อสองนะคะ ของคาวหรือของหวานหนึ่งสองสาม
ของหวานอ้าว
ผมไม่ชอบกินของหวาน
ไม่จริงไม่จริง
โอเคกันแล้ว
โอเคอ่ะ
โอเคข้อสามนะคะ ชอบกอดหรือโดนกอดหนึ่งสองสาม
ชอบโดนกอด
โดนกอด
โอเ
ครับ
ตอบแบบไหนคะ
ค
อ่ะ
ก็กอดกอดปกติแหละครับผม
อ่า
กอดคงกอดคออะไรอย่างงี้ก็ได้เออ
อ่าใช
ใช่ครับผ่ม
สี่เนาะชอบอ้อนหรือโดนอ้อนหนึ่งสองสาม
โดนอ้อน
ชอบ
ข้อสุดท้าย ชอบเขาหรือเขาชอบหนึ่งสองสาม
เขาชอบ
ชอบเขา
โอเค แล้วทีเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าใครจะเป็นคนแพ้
มิกแพ้ใช่ไหมครับ
เอ๊ะใครนะ ผู้ที่โดนบทลงโทษของวันนี้ก็คือ น้องเอิร์ธค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบทลงโทษของน้องเอิร์ธจะเป็นอะไรเดี๋ยวพี่จะให้บทมา
ครับ
แล้วหนูก็หันไปพูดกับคนข้างๆ
อ่า
แต่ด้วยน้ำเสียงและท่าทางที่ให้มานะโอเค
อ่า
พร้อมสำหรับบทลงโทษหรือยังคะ
อ่ะ พร้อมแล้วครับ ช่วยมาเป็น power bank ของเราหน่อยได้ไหม เวลาเราเหนื่อยเนี่ยเราจะได้ขอชาร์จพลัง ทำไงดีอะ ช่วยมาเป็น power bank ของเราหน่อยได้ไหม วันไหนที่เราไม่ไหวเนี่ยเราจะขอชาร์จพลัง
ได้ได้
ช่วยมาเป็น power bank ของเราหน่อยได้ไหม วันไหนที่เราไม่ไหวเนี่ย เราจะขอชาร์จพลัง
ได้ก็ได้ครับผม
ผมสองคนนะครับก็ขอฝากซีรีส์นิทานพันดาวนะครับผมตอนนี้กำลังเข้มข้นอยู่เลยนะฮะถ้าใครอยากรู้ว่าครูสีเทียนกับหัวหน้าภูผาเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องอะไรอีกก็ขอฝากติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะครับ
ใช่ครับผม ครับผมก็ขอฝากซีรีส์นิทานพันดาวไว้ด้วยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูอาจจะได้รับทัศนคติใหม่ๆได้มุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตหรือว่าได้ข้อคิดอะไรดีๆกลับไปนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับทุกวันศุกร์เวลา
ครับ
20:30 นนะครับทางช่อง GMM 25 แล้วก็
สามารถดูย้อนหลังได้ที่ LINE TV ครับ 4 ทุ่มครึ่งครับ Cast Talk
Cast Talk
บ๊ายบาย